สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Honda City ท้าย Z นะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ เกียร์ออโต้ สีสันก็ยังพอสวยเงาอยู่นะครับ มีแตกบางจุดนะครับ มีเก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ยางใหม่มากครับ ปี 23 พร้อมใช้งานเลยนะครับ ยางสวยครับ แอร์เย็นนะครับ CD มีนะครับ ภายในสวยมากนะครับคันนี้ สีก็มีลอกช่วงท้ายนิดเดียวนะครับ รวมๆก็ยังเงาสวยอยู่นะครับ คันนี้ภาษี 66 เล่มเอกสารโอนลอยครบนะครับ เครื่องสตาร์ทง่ายนะครับ ไม่ไอไม่ดันนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เครื่องดีครับ ขับมา100 กว่าโลลองแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เกียร์เปลี่ยนสมบูรณ์ ครบทุกเกียร์ ตอนเช้าก็ไม่รอร้อนนะครับ ออกได้เลยเกียร์ดีครับ อันนี้รถบ้านนะครับ เอกสารครบนะครับ เอกสารบุคคลนะครับ ไม่ใช่รถประมูลนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ ไม่มีอะไรดังนะครับ ซ้ายขวาไม่ดังนะครับ ขี่ลองสบายสบายครับ เกียร์ออโต้ขับง่ายครับ ใครหา Honda รุ่นนี้อยู่ก็ลองทักเพจเรามาได้นะครับ หรือว่าโทรเบอร์มาได้นะครับ เบอร์อยู่ท้ายคลิปนะครับ คันนี้ขายอยู่ 39,500 บาทนะครับ ใครชอบรุ่นนี้ก็ลองทักมาคุยโทรมาคุยกันดูนะครับ
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama Varken hep böyle hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık geç, artık çok geç. Hissettim.